บอย พีซเมคเกอร์เปิดพื้นที่สำหรับทุกคนที่มีฝันใน Street to Stage การได้รับโอกาสนับเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งในชีวิต แต่การจะต่อยอดโอกาสเหล่านี้ให้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้นั้นต้องพึ่งพาความพยายามความอดทนอย่างหนัก เพื่อไต่ขึ้นสู่เป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้ บอย พีซเมคเกอร์ พีซเมคเกอร์ หรือบอย อนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีนับว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถนำโอกาสที่ได้รับมาผลักดันตัวเองให้กลายเป็นนักร้องชื่อดังบนเส้นทางสาย ดนตรีของเขาทำให้เราได้รู้จักกับเนื้อเสียงบาดลึกกินใจกับบทเพลงรักซึมเศร้าประจำตัวของคนอกหักหลากหลายเพลงที่บอยบรรจงเขียนออกมาให้ได้ฟังกันจนเป็นเพลงติดหูจนได้รับฉายา เจ้าพ่อเพลงเศร้าอย่างทุกวันนี้และแน่นอนว่ากว่าเพลงของเขาจะได้รับการยอมรับจากทุกคน มันไม่ได้มาง่ายๆแน่นอน สำหรับจุดเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้ บอย พีซเมคเกอร์ พีซเมคเกอร์ หรือบอยอนุวัฒน์เติบโตมาจากครอบครัวที่รักเสียงเพลง จึงชอบร้อง เพลงมาตั้งแต่เด็กก่อนที่จะเริ่มเดินตามฝันของตัวเองอย่างจริงจัง เขาเริ่มชีวิตการทำงานด้วยการเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ตนเองรัก โดยได้รับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับควบคู่ไปด้วย หลังจากทำงานประจำควบคู่กับร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับมาได้ระยะ หนึ่งก็รู้สึกว่างานประจำที่ทำไม่ใช่สิ่งที่ตนเองต้องการ จึงตัดสินใจเลือกที่จะร้องเพลงเพียงอย่างเดียว และเป็นที่ที่ทีมงานของเบเกอรี่มิวสิกได้ฟังเพลงที่เขาร้อง จึงได้ชักชวนให้ร่วมงานในอัลบั้ม Million Way to Love Part I ของนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง บอยโกสิยพงษ์และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการถูกค้นพบและได้รับโอกาส บอย พีซเมคเกอร์ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและรักษาสิ่งนี้ด้วยมาตรฐานมาเป็นอย่างดี ตลอดกว่า 22 ปีกว่า 4,000 เวทีที่ได้โอกาสขึ้นร้องเพลงในเส้นทางดนตรี จากการที่ได้ถูกค้นพบและโอกาสที่ตามทำให้เดินตามฝันของตัวเองสำเร็จ บอย พีซเมคเกอร์จึงเปิดพื้นที่สำหรับทุกคนที่มีฝัน มีความสามารถแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้แสดงศักยภาพในรายการ Street to Stage ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่มีฝันได้ก้าวออกมาจาก street แล้วมาเจอกันที่ stage ที่พร้อมต้อนรับทุกคน https://youtube.be/rinsrlw2st4 4 เท่ากับ fast 9 xtv sliv บอย พีซเมคเกอร์ แรงบันดาลใจในการทำ Street to Stage เริ่มจากการที่ตัวผมได้รับโอกาสมาเป็นนักร้องแล้วในขณะที่เราเป็นนักร้องมาระยะหนึ่งเราได้เห็นคนมากมาย พยายามไปแข่งขันไปประกวดรายการต่างๆ บางคนก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง บางคนได้ตามความฝันบ้าง บางคนได้รับโอกาสบ้าง ไม่ได้รับโอกาสบ้าง มันยังมีคนอีกเยอะมากที่รอรับโอกาสอยู่ นักเรียนนักศึกษาคนขับแท็กซี่ พนักงานออฟฟิศคือทุกคนมี street เป็นของตัวเอง มีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่ยังไม่เคยมี stage เป็นของตัวเองตอนเปิดรับสมัครวันแรกคือถล่มทลายเลยครับ หลายร้อยคนที่ส่งเข้ามาแล้ว ผมกับทีมงานก็นั่งฟังกันคนนี้น่าสนใจ คนนี้น่าสนใจจนถึงวันนี้เป็นพันคนไม่คิดเลยครับ บางคนขับแท็กซี่เลยครับ ร้องเพลงเข้ามาเลย หรือบางคนใส่ชุดนักเรียนยังเรียนอยู่มัธยมเลยเป็นเรื่องน่าประทับใจ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากกว่าที่เราได้เจอเป้าหมาย Street to Stage ชัดเจนอยู่แล้วจะส่งต่อโอกาสได้มีช่องทางที่คนจะเห็นผ่าน Street to Stage ดีที่สุดเขาได้เป็นนัก ร้องมีรายได้จากการที่ผ่านรายการ Street to Stage แล้วคนรู้จักมากขึ้นได้เป็นนักร้องตามความฝันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดจริงที่ผมอยากให้เป็นก็จะฝาก Street to Stage ให้กับทุกๆคนด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่มารายการ Street to Stage ทุกคนมาด้วยความหวังแล้วก็มาด้วยความฝันจริงๆผมเชื่อว่าคนเหล่านั้นเขาไม่ได้มีเวทีเป็นของตัวเองมาก่อนครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้มีเวทีเป็นของตัวเองก็อยากให้ผู้ติดตามทุกคนนะครับให้กำลังใจแขกรับเชิญทุกคนด้วยนะครับฝาก Street to Stage ด้วยนะครับผมหวังว่าเวทีนี้จะสร้างนักร้องใหม่ในวงการเพลงไทยได้อีกไม่มากก็น้อยครับ